โยทุกคน ในกันนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้อัดคลิป ซึ่งผมก็จะมาทำตามสิ่งที่เคยสัญญาไว้เมื่อนานมาก เพราะว่าถ้าผู้ติดตามผมอีกแค่ผู้ติดตามเดียว เออ มันก็จะครบ ยี่สิบ แล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้มัน ยี่สิบหก แล้วอะนะ ฉะนั้นเราจะไปเล่นแมปผีกัน ซึ่ง มันจะมีช่องหลายช่องที่ทำไปแล้วอะนะ แต่เราเพิ่งทำ อ๋อ กดตัวนี้ ชึบ ไป let's go โอ้โห แมปน่ากลัวเต็มไปหมด น่ากลัวสุดก็จะเป็น ไอ้แมวตัวนี้แหละ <laughs> อันนี้แมปลิงจักจักรักจริงๆ เราเข้าแมปนี้ดีกว่า ไป let's go อุ้ยน่ากลัว น่ากลัว อุ้ย น่ากลัวจังเลย โอ้โห ขออนุญาตลดเสียงนะครับ กลัวเกิน <laughs> เฮ้ย มีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนอยู่ โอ้โห เสียง สวัสดีเพื่อน มันก็มาแบบนี้เหมือนกันเหรอ เออ ว่าแต่มันแมปอะไรเนี่ย แมปหลอกเด็กเลยเนี่ย โอ้โห รู้เลย อื้อหือ แมปหลอกเด็กครับผม คุณดูครับ แมปหลอกเด็ก โอ้ย เราต้องหาอันอื่นเล่นนะ ไม่เจออะไร แมปหลอกเด็ก โอ้ หมู ใช่หมอมันจะน่ากลัวแค่ไหนใช่วะ ใช่มะ งูมันจะไปอมคาได้ยังไงวะ คลิปนี้ผมกรีดการ์ดผมให้ เออ ถ้าคลิปนี้ผมเกิดอาการกรีดการ์ด เออ ครั้งต่อไปผม ถ้าผมกรีดการ์ดให้คนดูเม้นเลย ลูกเจี๊ยบ <laughs> ซึ่งสิ่งที่เราถามก็ไม่ควรไปท้าคนดูมากเลย ตอนนี้ก็รอโหลด เอา TikTok มาเล่นไม่เอาไม่เอา ฮัลโหล เล่น TikTok รอแล้ว เข้าช้าเกิน เออ เปิดมาลิกาสดเลย
สิ่งที่ทั้งโลกไม่รู้คือ Indominus Rex นั้นไม่ใช่ไดโนเสาร์ไฮบริดตัวแรกของโลก ไฮบริดตัวแรกนั้นถูกเก็บไว้เป็นความลับที่แม้แต่ผู้สร้างของมันก็ไม่อยากให้ใครรู้ถึง ผลงานทดลองแรก โปร
ตามนั้นคือจบ
เจกต์ที่ผิดพลาด อี เจ็ดห้าศูนย์ นามของมัน สิ่งที่ทั้งโลกไม่รู้
เชื่อป้ะไปพัทยามีเงินแค่พันต้นต้นก็ได้ห้องพักมีสระน้ำส่วนตัวมีอ่าง
สิ่งทั้งโลกไม่
เชื่อป้ะไปพัทยามีเงินแค่พันต้นต้นก็ได้ห้องพักมีสระน้ำส่วน
อะไรอ่ะ โอ้เข้าไม่ได้ โอ้ยค่ะ เออเอาเป็นว่าเราไปหาแมปน่ากลัวอื่นเล่นดีกว่า อย่างเช่น สิ่งที่ทุกคนต้องกรีดกราร์ดเวลาเล่นแมปน่ากลัวก็คือ เราสิไปพิซิตดอ แต่ไม่รู้ตายจากตรงไหนนะ เปิดใส่ไอ้สด โอ้ ที่แรกแล้วที่เราจะไปก่อนคือโรงแรม ใช่เราจะไปโรงแรมก่อน Let's go Let's go baby โคนกะลู เย้ เรียกลงไปเลย อืม สำเร็จ อะไรเอ่ยเข้าไม่ได้ เฮ้ยซื้ออะไรอ่ะ ห้า อืมเงินทองมากมายหลายหลาก เข้าไปเลย ไม่มีอะไรจะเข้ามาเลย ที่สิบ คือที่เป็น ที่แปด ที่เก้า ที่สิบ เอ้ย รับมือกับดอมเอ๊ะรับมือกับรัฐก็ไม่ได้ยากนี่หว่า โอ้สิบเจ็ด เอา ไฟแซ็ก อืม อืม ได้อะไรเอ่ย อืม แต่หลอดเต็มเลย หาห้องนี้มีอะไรให้ดูหรือเปล่า อืมไม่ ยี่สิบ เจ็ด ตูมตาย นั่นแน่คิดว่ามองไม่เห็นแล้วไง สอง สาม ขอซื้อเลย เฮ้ย ขอลายโนม เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำ เออแล้วเราก็ ขอทำไม เออ โอ้โห อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้ ว่านะ โอ้ โอ้โหห่างพี่เจ พี่ชายผมอยากต่อยมันช่าง แน่ สว่างสักที ต่อไป โอ้ ห่าอีหมา อืม คนมันยัง ไม่ได้ ไม่ได้ เสียงขึ้นมา ใช้อะไร เอาโอ้โห บ๊ายบายนะทุกคน